สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒินะครับจากทางบริษัทเพชรยนต์ก็อยู่ในช่องของ วีออส มือสองนะครับ วันนี้ผมพามารับชมนะครับกับรถนะครับผม Toyota วีออส คุณผู้ชมครับ มาในรุ่นโฉม Gen สาม นะ เป็นตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับ ก็นานๆจะเจอกันทีนึงนะครับเผื่อใครสนใจนะครับหา วีออส Gen สาม สีขาวตัวรองท็อปอยู่นะครับ เน้นว่าปีใหม่นะครับ ปี สิบเก้า จัดได้เลยนะครับผม รายละเอียดสวยครบถ้วนครับ คันนี้รับประกัน warranty ให้นะ มีประกันเครื่องและเกียร์ให้ และยังมีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกด้วย หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับ ใครสนใจนะครับ รถสวยๆ แล้วก็งานบริการดีๆ จากทางเรานะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ ขึ้นชื่อว่าคัดรถสวยเกรด เอ นะครับ เปิดทำการถึง ยี่สิบหก ปีแบบนี้ รีบเลยคุณผู้ชม ติดต่อหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามารับชมรถคันนี้กันนะครับ ว่ารายละเอียดตัวรถเป็นเช่นไรสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราบอกเรื่องราคาแล้วพาดูเรื่องของตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้เสนอขายราคาเบาๆครับ เพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมก็ได้สีขาวด้วยหายากนะครับ ใครสนใจจัดมาอ่ะไปดูกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรื่องของระบบไฟด้านหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบนี้ นะครับ สวยใสกริบแบบนี้นะครับ มีไฟ daytime นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมครบครบนะครับ กับตัว Gen สาม ตัวรองท็อป จริงๆต่างกับตัวท็อปไม่เท่าไหร่ครับ เรื่องของตัวรูปโฉมด้านหน้านะครับ ต่างกันแค่แค่ล้อแม็ก แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้คือจุดแตกต่างนะครับ ภายนอกของตัว วีออส Gen สาม ตัวท็อปกับรองท็อปนั่นเองนะครับ ล้อแม็กตัวรองท็อป จะได้เป็นลายลักษณะแบบนี้ นี่ นะสวยมากนะครับ มากับยางดันลอปปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวยางช่วงล่าง หรือว่าเรื่องของตัวโช้คต่างๆ ตรงนี้เราตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย ใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะครับ รับประกันนะครับ ตัวล้อคุณผู้ชมได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะครับ ระบบเบรกเป็นแบบ เอ บี เอส โหมดเสริมแรงเบรก โหมดกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ตัวรถก็ยาวกำลังดีนั่งสบาย นะครับ ส่วนภายในเดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับ คันนี้ฟิล์มเบิกติดมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ รถเนี่ยอยู่ในสภาพที่แบบว่าพร้อมใช้เลยนะครับ ได้ไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับ ภายในแผงประตูสวยนะครับ แล้วก็ริ้วรอยช้ำต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ส่วนด้านในลักษณะเป็นแบบนี้ครับ คอนโซลต่างๆสวยงามนะครับ รายละเอียดเดิมๆ ได้เบาะหนังด้วย ใครที่แบบว่าแพ้ฝุ่นนะครับ ถ้าใช้เบาะผ้าแล้วฝุ่นจะเยอะ คุณผู้ชมจัด วีออส ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ภายในเบาะหนังดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับ แผ่นเพจเดิมแท้ปี สองพันสิบเก้า ครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แผงประตูหลังรายละเอียดดีสวยงามนะครับ ตัวเบาะไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดตะคงตะเข็บสวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับล้อหลังนะครับก็ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส โหมดเสริมแรงเบรกอย่างแล้วก็โหมดกระจายแรงเบรกเขามีมาให้คุณครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี สวยครบนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ ตัวโคมไม่มีเหลืองขุ่นไม่มีแตกนะครับ สภาพดีเดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เอากุญแจรถก่อนเดี๋ยวผมจะไขให้ดูนะครับ อันนี้ขี้นกนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ มาดูกันนะครับน็อตหลังก็เดิมๆนะครับรถไม่มีการโดนชนท้ายเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์ครางน้ำเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดครับ ชัดเจนใครสนใจมาดูรถตัวจริงมาหาผมได้เลยนะครับ นัดวันดูรถทดลองขับนะครับ เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ หรือว่าใครเขินอายนะครับ ไม่กล้าพูดคุยนะ จะ แอดบ้านเขียวแอดไลน์นะครับ พิมพ์คุยก็ได้นะครับ ผมคุยได้หมดนะครับ แต่ขอแค่ แจ้งผมมานะครับ ว่าต้องการมาดูรถนะครับ ต้องการทดลองขับนะ หรือว่าจัดไฟแนนซ์เราก็จะดูแลให้นั่นเองนะครับ ครบจบนั่นเองนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ สะโพกสวยงามสีขาวบอดี้เงาฉ่ำนะครับ รายละเอียดดี ตัวล้อฝั่งนี้ให้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ สวยครบครับ รอยเบียดไม่มี นะ รอยเบียดรอยขูดต่างๆไม่มี และดูด้านในครับ แผงประตูผมให้เปิดให้ดูทุกวงนะ ทุกบานประตูเลยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าซื้อกับเราไปไม่ต้องเสี่ยงดวงนะครับ มีการตรวจสอบรับประกันวารันตีหลังการขายให้นะ มีการตรวจสอบเช็คมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการให้ ทุกอย่างครบถ้วนครับ ชัดเจนนะครับ ภายในนะครับตัวสติกเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบสมบูรณ์ แล้วก็ตัวเบาะนะครับ ฝั่งคนขับก็ไม่มีย่นไม่มีฉีกขาดหรือว่าช้ำชำรุดแต่อย่างใดนะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้า แล้วก็มี traction control ให้ลูกค้าแล้ว สตาร์ทชึ่งเดียวติดครับ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับ จอกลางนะครับ มีบลูทูธนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว CarPlay นะ หรือว่า T-Link นะครับ เขาสามารถเชื่อมต่อกับมือถือแบบไร้สายได้แล้วเรียบร้อยครับ ครบถ้วนเลยนะ แล้วก็เรื่องของระบบแอร์เป็นแบบออโต้หรือว่าเป็นแบบอัตโนมัตินั่นเองคุณผู้ชมครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะสับเกียร์ อาร์ ปุ๊บก็กล้องก็จะถอยติดอัตโนมัติแบบนี้เลย นะ ภายในสวยกริบน่าใช้ครับ ต่อไปนะคุณผู้ชมลองดูหลังคาครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ติดครบปกติ แล้วก็ในส่วนของตัวม่านนะครับบังแดดนะ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบ ฝั่งคนขับมีกระจกมาให้ลักษณะแบบนี้ ครบเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดที่จะพาไปรับชมเลยก็คือในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องครับ มาดูกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Vios Gen สามเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นรหัส สอง เอ็น อาร์ หรือบางคนในภาษาช่างภาษาวัยรุ่นจะเรียกว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่ฝาขาว นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ตัวใหม่ประหยัดน้ำมันขึ้น แล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับเขาใส่เป็นตัวตัวเกียร์ ซี วี ที แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ประหยัดนะเหมาะกับรถที่แบบว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แบบประหยัด และที่สำคัญเลยคืออัตราการเปลี่ยนเกียร์ การอัตราเร่งเนี่ยมันจะนุ่มนวลไม่กระชาก นะเหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถแบบ feel นุ่มนวล นะครับ smooth ก็มาตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อมารายละเอียดโครงสร้างครับ น็อตเดิมทุกอย่างทั้งหมด นะครับ หน้าหลังซ้ายขวาน็อตเนิร์ดทุกอย่างเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมด นะครับ นี่หน้าหลังซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ แก้มโครงแก้มข้าง ด้านนงด้านหน้า ปีกหน้าปีกหลังทุกอย่างเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ด้านข้างฝั่งขวาเนาะอย่างที่เราเห็นกันว่าเดิมทุกอย่างทั้งหมด นะครับ standard เดิมโรงงานเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีรั่วไหลซึมของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ เนียนๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานต่อมีการรับประกัน warranty ให้พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจนะครับ Vios Gen สาม นะครับ จัดกันเข้ามาได้เลยราคาดีครับ สวยน่าใช้ ราคาเบาๆครับเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นคันนี้อยู่ rate ประมาณ หกพัน กลางๆปลายๆเท่านั้นเอง ตลอดอายุสัญญานะครับ ใครสนใจ Vios รองท็อปสีขาวแบบนี้อยู่รีบเลยติดต่อหาผมด่วนๆที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ เบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์และบ้านเขียวได้นี่ครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ